มาดูเรื่องของโรงเรียนหนึ่งค่ะ เก็บเงินนักเรียนไม่มากหรอก แค่คนละ ห้า บาท แต่เชื่อไหมว่า ห้า บาทนี้เนี่ยมันทำเอาคุณพ่อคุณแม่รู้สึกกังขา
ครับ
เก็บไปทำไม เก็บไปเพื่ออะไร โรงเรียนชี้แจงว่า อ๋อ เก็บไปเนี่ยจะนำไปรวบรวมเงินทั้งหมดนี้ ไปสวัสดีปีใหม่ผู้บริหาร เราก็เลยรู้สึกฮะขึ้นมา นั่นแหละก็เหมือนผู้ปกครองเขาก็รู้สึกเดียวกันว่ารู้สึกฮะ อ้าว อ๋อเหรอ ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เรื่องนี้ถูกสอบแล้วนะคะ ทีมข่าวเราค่ะ ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี เราก็เลยสอบถามเพิ่มเติมไปยังนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ถึงเรื่องนี้ก็บอกว่าการเรียกเก็บเงินจากนักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ถ้าเป็นกิจกรรมโรงเรียนตามความเหมาะสม แต่กรณีนี้เนี่ยการบังคับเก็บเงินไปให้ผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือการนำเงินไปซื้อของขวัญให้ถือว่าไม่ควรทำเด็ดขาด ซึ่งทางกระทรวงก็เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะพิจารณาเอาผิดกันต่อไปนะคะ